สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเรายังอยู่ในบทเดิมก็คือในบทของเรื่องของทศนิยมแต่เราจะเปลี่ยนหัวข้อใหม่ก็คือในเรื่องวันนี้ครูจะนำเสนออยู่สองหัวข้อนะคะหัวข้อแรกการเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมไม่ยากเลยติเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมได้อย่างไร อันดับแรกนะคะให้นักเรียนเขียนตัวเลขที่อยู่ด้านบนมาก่อนนะนี่ด้านบน ถ้าตัวเลขที่เป็นส่วนด้านล่างนะคะเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอะไรก็ตามนะคะเริ่มตั้งแต่สิบนะร้อยพันหมื่นแสนนะคะให้นักเรียนนับตัวเลขที่เป็นศูนย์ นับยังไงนี่นับศูนย์ไว้เช่นตอนนี้มีศูนย์อยู่หนึ่งตัวการเติมตำแหน่งจุดทศนิยมก็คือจะต้องมีจุดใช่ไหมคะเราจะเริ่มนับจากหลังไปหน้าถ้ามีหนึ่งตัวเราก็ขยับไปหนึ่งตำแหน่งเช่นตอนนี้คือเลข ห้าดังนั้นตรงนี้มีหนึ่งตัวเราก็ขยับไปหนึ่งตำแหน่งเลยได้คำตอบคือ ศูนย์จุดห้า อ่าถ้ายังไม่ทันมาข้อสองนะคะข้อที่สองมาดูนะคะ สิบสองส่วนสิบนะเขียนมา สิบสอง มาดูตัวส่วนก่อนเอ๊ะมีส่วนคือสิบซึ่งมีศูนย์อยู่กี่ตัวคะหนึ่งตัวนับตำแหน่งจากหลังไป หน้าเริ่มที่หนึ่งกระโดดข้ามดังนั้นจุดเราจะตั้งตรงไหนตรงนี้เริ่มจากตรงนี้นะคะกระโดดปึ๊บ จุดเราเลยใส่ตรงนี้คำตอบไม่ได้หนึ่งจุดเท่าไหร่ หนึ่งจุดสองห้า เห็นไหมไม่ยากเลยมาดูข้อที่สองค่ะสองร้อยสี่สิบห้าส่วนหนึ่งพันเขียนมาก่อน สองร้อยสี่สิบห้า เอเรามาดูซิหนึ่งพันมีศูนย์กี่ตัวเอ่ยหนึ่งพันมีศูนย์ทั้งหมด สามตัวด้วยกันอ่าเริ่มนับนะคะนับตรงนี้นะคะ เริ่มตรงนี้คือศูนย์นะคะขยับไปหนึ่ง สองสามแสดงว่าใส่จุดหน้าเลขสองดังนั้นคำตอบของเราจึงได้เท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดสองสี่ห้า นั่นเองนะคะดูไม่ยากเลยแอบแต่ทีนี้เรามาดูข้ออื่นดูบ้างเรามาดูข้ออื่นนะคะ มาดูข้อที่สี่กันบ้างนะคะข้อที่สี่โจทย์คือสิบห้าส่วนหนึ่งพัน อ่ามาเริ่มแรกเขียนตัวเศษมาก่อนสิบห้า แล้วเรามานับตัวส่วน หนึ่งพัน มีเลขศูนย์กี่ตัวนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามตัวอ่ะเราเริ่มนับจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะอ่ะนับหนึ่ง สองอ้าว ศูนย์มีสามแต่ตัวเลขที่เรานับมีแค่สองทำยังไงนักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะถ้าแบบนี้ไม่พอนักเรียนก็เติมอะไรเข้าไปง่ายๆเลยเติมศูนย์เข้าไปเพื่อมันครบนั่นเองซึ่งเมื่อกี้เรานับ หนึ่งพัน มีเลขศูนย์อยู่สามตัวใช่ไหมคะดังนั้นตรงนี้มันไม่พอเราก็แค่เติมศูนย์ไปเพื่อให้ครบนั่นเองดังนั้นก็จะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามตรงนี้ก็อย่าลืมเติมเลยนะคะเติมศูนย์ดังนั้นจุดจะอยู่หน้าศูนย์ดังนั้นคำตอบของเราจะเป็นอะไรลูกอย่าลืมเติมศูนย์ข้างหน้านะคะศูนย์จุดอะไรคะศูนย์หนึ่งห้า เห็นไหมว่าไม่ยากเลยถ้าตำแหน่งไม่พอให้เราเติมเลขศูนย์เข้าไปแค่นั้นเองค่ะ อ่าแล้วมาต่อหัวข้อที่สองกันนะคะก็คือเรื่องของการเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนข้อนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะเอามาดูโจทย์ของเรากันค่ะ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ทำยังไงนะเศษส่วนต้องมีตัวเศษคือตัวด้านบนถูกไหมคะกับตัวส่วนตัวด้านล่างดังนั้นทำอย่างนี้นะคะเด็กๆถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้ตัวด้านหลังนะคะเราเขียนขึ้นมาให้เป็นตำแหน่งของเศษได้เลยก็คือเลขอะไร เลขเจ็ดนะคะส่วนมีเทคนิคจำง่ายๆนะคะถ้าหลังจุดจำดีนะหลังจุดถ้ามีหนึ่งตัวให้ส่วนด้วยสิบอีกรอบนะหลังจุดทศนิยมนะคะถ้ามีหนึ่งตัวให้ส่วนด้วยสิบถ้ามีสองตัวให้ส่วนด้วยหนึ่งร้อยถ้ามีสามตัวก็เพิ่มไปเรื่อยเป็น หนึ่งพัน สี่ตัวเป็น หนึ่งหมื่น ห้าตัวเป็น หนึ่งแสน แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะการเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนจะต้องมีอยู่สองส่วนประกอบก็คือตัวเศษและตัวส่วนตัวเศษเราไม่ยากเราดูจากตัวเลขข้างหน้าจากทศนิยมได้ส่วนตำแหน่งของตัวส่วนให้ดูตัวเลขนะคะหลังจุดทศนิยมถ้ามีหนึ่งตัวส่วนสิบถ้ามีสองตัวส่วนหนึ่งร้อย สามตัวส่วน หนึ่งพัน สี่ตัวส่วน หนึ่งหมื่น ห้าตัวส่วน หนึ่งแสน แล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะตามตำแหน่งนั้นนะคะดังนั้นข้อนี้ ศูนย์จุดเจ็ด เขียนเจ็ดมาไว้แล้วนะคะส่วนตัวส่วนคืออะไรเรามาดูก็หลังตำแหน่งมีเท่าไหร่คะ มีหนึ่งตัวดังนั้นเมื่อกี้ครูบอกแล้วหนึ่งตัวก็คือส่วนอะไรลูก อ่าส่วนสิบนั่นเองเห็นไหมไม่ยากเลยถูกต้องไหมคะต่อมาค่ะข้อที่สอง ศูนย์จุดสองหนึ่ง เศษและส่วนเศษก็คือตัวเลขทุกตัวที่อยู่นี้ยกเว้นตัวเลขหน้าจุดนะคะไม่เอาคือยี่สิบเอ็ด อ่า หลังจุดมีกี่ตัวเอ่ยนับหนึ่ง สองเมื่อกี้บอกไปแล้วถ้ามีสองตัวส่วนด้วยเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยอ่า ไม่ยากเลยอ่ามาดูข้อที่สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ถ้าเราเขียน ศูนย์สี่ห้า นักเรียนเคยอ่าน ศูนย์สี่สิบห้า ไหมคะเราไม่อ่าน ศูนย์สี่สิบห้า ใช่ไหมลูกแต่เราอ่านอะไรคะ สี่สิบห้าดังนั้นศูนย์ตัวนี้ไม่มีค่าเราก็ลบไปนะคะแล้วเรามาดูตำแหน่งของตัวส่วนดูจากตำแหน่งจุดทศนิยมด้านหลังเราก็มานับกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สามตำแหน่งส่วนอะไรคะส่วนด้วย หนึ่งพัน นั่นเอง เห็นไหมไม่ยากเลยอ่ะมาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้นะคะจะเป็นตัวเลขที่มีตัวเลขอยู่หน้าจุดแตกต่างจากหนึ่ง สอง สามนะข้อหนึ่ง สอง สามเนี่ยตัวเลขหน้าจุดนี่เป็นอะไรหมดเลยเป็นศูนย์หมดเลยแต่มาดูข้อสี่ข้อห้าข้อหกบ้างข้อสี่ข้อห้าข้อหกมีตัวเลขที่อยู่หน้าจุดก็ไม่ต้องไม่ยากนะคะแค่นี้เอง ถ้ามีตัวเลขที่อยู่หน้าจุดให้นักเรียนจำไว้ว่ายังมีตัวเลขอีกหนึ่งอย่างที่เรารู้จักกันคือเราเรียกว่าจำนวนคละจำนวนคละจะประกอบด้วยสามจำนวนถูกไหมคะคือตัวที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้เราเรียกว่าจำนวนเต็ม และก็ตัวเศษตัวส่วนเช่นเดียวกันค่ะตำแหน่งถ้ามีตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าที่ไม่ใช่ศูนย์เราสามารถแปลงเป็นจำนวนคละได้ซึ่ง ตัวเลขด้านหน้าเนี่ยเราจะเป็นจำนวนเต็มดังนั้นจำนวนเต็มก็จะมีอยู่ด้านหน้าคือเลขอะไรคะเลขสองถูกไหมคะตัวเลขหลังจุดก็จะมาเป็นตัวเศษคือเลขอะไรลูก เลขห้าและเช่นเดิมค่ะตำแหน่งของจุดทศนิยม อ๋อโทษทีนะคะตำแหน่งของเศษส่วนตัวส่วนเรานับจากจุดทศนิยมด้านหลังตรงนี้มีกี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งก็คือส่วนอะไรลูก อ่าส่วนสิบนั่นเองนะคะอ่าตัวนี้ล่ะตัวนี้เหมือนเดิมตัวหน้านะคะตัวหน้า ตัวหน้าคือเลขอะไร เลขสาม ตัวบนตัวบนคือ ศูนย์ สี่เราอ่านศูนย์ สี่กันไหมเอ่ยเราไม่อ่านศูนย์ สี่นะเราอ่านอะไรคะเราอ่านสี่เฉยๆอ่ะลบศูนย์ออกเราก็มานับตำแหน่งด้านหลังซิมีหลังจุดมีกี่ตัวหนึ่ง สองถ้าสองตัวส่วนด้วยนะคะ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองเห็นไหมตัวต่อมาค่ะ หน้าจุดคืออะไรหนึ่งร้อยห้าสิบสองอ่าหนึ่งห้าสองเป็นจำนวนเต็มหลังจุดมาเป็นตัวเศษก็คือหนึ่งห้าเก้าส่วนตำแหน่งของตัวส่วนก็นับนะคะเอ๊ะมันมีกี่ตัวหลังจุดหนึ่ง สอง สาม สามตัวส่วนด้วย หนึ่งพัน เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยฝากให้เด็กๆไปทำนะคะ วันนี้ครูเองก็มีใบงานฝากไปให้สองใบงานด้วยกันใบงานที่สี่กับใบงานที่ห้าใบงานที่สี่ก็คือการเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยม และใบงานที่ห้าก็คือเรื่องนี้เอง การเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนและนั้นฝากให้เด็กๆมาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจเราสามารถสอบถามคุณครูส่วนตัวกันได้ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ